สวัสดีครับผม ผมมาพ้อกันตอนสายๆ ครับ
เรียกผมเข้ามาเลย
ตอนนี้ก็อพยพนะครับ อพยพเข้ามาข้างในกันเบิดแล้วครับ เพราะว่าอากาศเย็นครับ ตอนนี้ก็ 14 องศานะครับ ที่อำเภอลำปลายมาศนะครับ 14 องศานะครับ ผมตรวจสอบเบิ่งเมื่อกี้นี่ครับ ตอนนี้ก็ 4 โมง 4 โมงเช้านะครับ เมื่อกี้เนี่ยก็มีผู้มาเยือนนะครับ พี่ไก่ของเรานะครับ พี่ไก่โต้งนะครับ เป็นผู้ป่วยเก่าที่เคยมารักษาอยู่นี่ตอนปีที่แล้วนะครับ เป็นสะบักนะครับ ปวดสะบัก แต่ว่าค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับ อาการรุนแรงครับ เพิ่นก็มาเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับ มาเช็คอาการ วันนี้เพิ่นก็ซื้อส้ม ซื้อส้มมาฝากถุงหนึ่งนะครับ
ปวดได้ เข้ามาในนี้ลมไม่นั่น โดนเย็น
ซื้อส้มมาฝาก
คือก็ย้ายเข้ามาได้
เพิ่นก็มาเช็คระยะนะครับ เทื่อที่สองนะครับ เป็นสะบักชนิดที่ว่าปวดขึ้นข้างหูครับ ตาพร่ามัวนะครับ ยกแขนบ่ขึ้นนะครับ ได้บำบัดกันเป็นเดือนนะครับ รักษาแล้วก็บำบัดกันเป็นเดือน ตั้งแต่สมัยห้องนวดยังอยู่ในตรงนี้นะครับ บ่ทันได้ย้ายห้องนวดไปอีกโซนหนึ่งนะครับ ก็เป็นคนป่วยที่ โอ้ มีความอดทนสูงครับ ทนความเจ็บปวด ทนการรักษานะครับ เวลาเพิ่นเจ็บเพิ่นกะย่างออกไปข้างนอกไปฮ้องใส่ป่ากล้วยผู้เดียวแหละครับ บ่ได้นอนเบิดคืนครับ ปวดนะครับ ปวดหลังครับ ปวดขึ้นหัว ปวดลงมาหลังแหละครับ ส่วนมากเพิ่นสินอนนั่งกลางเว็นครับ กลางเว็นสินอน แต่ว่าเพิ่นค่อนข้างที่สิเป็นคนอารมณ์ดีครับ ปวดปานใดก็ร้องเพลงครับ บางมื้อนี่ร้องเพลงให้ฟังแหละครับ ดีดกีตาร์ร้องเพลงอยู่หลังบ้าน อยู่ตารางเฮือนนั่นนะครับ ตอนนี้ก็มีผู้ป่วยมาใหม่ท่านหนึ่งนะครับ นั่งอยู่นั่นนะครับ ติดกับคุณแม่นะครับ ก็รอคุณหมอนะครับ ตอนนี้พูดนะครับ พร้อมกันกับพี่ไก่ไปแล้วครับ เข้าห้องพร้อมกันนะครับ เข้าห้องพร้อมกันครับ สังเกตเบิ่งความหนาเป็นเหตุสังเกตได้ครับ ปกตินี่ แม่ปองนี่ที่อยู่ข้างนอกก็สบายนะครับ มันนี้อดบ่ได้ครับ ทนไม่ได้ครับ กับอากาศที่เยือกเย็น แดดก็บ่มีพี่น้องเอ้ย ปานฝนนี่ตกครับ ครึ้มครับ ประมาณฝนที่ตก 14 องศานะครับ 14 องศานะครับ
ที่บ้าน 8 องศาอยู่กันได้ไง
บ้านนะ
ที่จังหวัดเลย
จังหวัดเลยเนาะ
วันเนี้ย
กองไฟเนาะ
จังหวัดเลยบ่ต้องห่วง บางปีเนี่ยต้นกล้วยตาย เป็นน้ำแข็งอ่ะ ผมเคยไปปีหนึ่งนะ ต้นกล้วยตายพ่ายไหม น้ำแข็งกิน อุ้ย หนาวจนแสบแก้วหูไหม เป็นไง เมื่อคืนผมก็กลับมานอนข้างในนะครับ สู้อากาศข้างนอกไม่ไหว เย็นมากครับ มันเย็น มันเย็นแล้วมันจะเกร็งตัวนะครับ เกร็งตัวไม่ดีครับ เพราะว่าถ้าเกร็งตัวมากๆ นี่เส้นจะเข้าคืนนะ เส้นจะเข้าคืนนะครับ แล้วก็จะเจ็บ ยิ่งหน้าหนาวด้วย เส้นเข้าด้วย โอ้ย ไม่อยากจะพูดครับ เจ็บคูณสองเลยนะครับ ถ้ามันเคยเข้าแล้วมันเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซ้ำตัวเองอีกนะครับ เลยเข้ามานอนข้างในนะครับ เข้ามานอนข้างในนะครับผม ให้พี่ธนงไปนอนเป็นเพื่อนในป๊อกนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ย้ายเข้ามาแล้วนะครับ หนาวครับ ทนไม่ไหวครับ นี่ครับ เข้ามาแล้วนะครับ เข้ามาเมื่อกี้นี่ครับ ตอนเริ่มทำคลิปพอดี ไม่ไหวครับ ไม่ไหว ไม่ไหวอย่าฝืนครับ เข้ามาข้างในดีที่สุดครับ
น้ำชาไหมเนี่ย น้ำชา
เข้ามาข้างในดีที่สุด
กินนะ เอากามาตั้งก็เทกินได้ แต่เราเปลี่ยนใหม่แล้ว เราเอายาดองเติมใส่กาเอา
แล้วก็เข้าคิวหาหมอ
โอ้ย หมอทีบอกแล้ว มึงไปทำอะไรมา ย่างเข้าไปห้องแอร์กินละมุดออกละ เชิญเก็บกระเป๋า
จับคอตังฟ้าแล้วเนาะ
หมอบอกเชิญเก็บกระเป๋า ให้ญาติมารับด่วน ทุกคนคลุมโปงนะครับ หนาวครับ หนาว อากาศหนาวเป็นเหตุสังเกตได้นะครับ หนาวครับ หนาว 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 แค่นี้แต่มุมปากคอนนะครับ มุมปากคอนนี่สบายครับ สบายเลยมุมปากคอน อบอุ่นนะครับ สามหนุ่ม แต่เมื่อคืนเหลือสองครับ หนีไปเที่ยวผู้หนึ่ง <laughs> เป็นไงพี่ธนงไปเที่ยวเมื่อคืน หนีเที่ยวอะ หนีเที่ยวเป็นยังไงบ้างข้างนอก บรรยากาศข้างนอก
หนาวเหรอ
นะ
เที่ยวงานหนาว
เที่ยวงานหนาว <laughs> แท็กทีมนะครับ แท็กทีม เมื่อคืนแท็กทีมไม่ไหวครับผม ไม่ไหว พี่ธนงเลยอาสาออกไปแทนนะครับ เดี้ยงเข้ามาเหมือนกันครับ <laughs> เข้ามาตั้งแต่ตี 4 ตี 5 นะครับ โอ้ย บอกอากาศหนาวมาก เดี่ยงเข้ามาเหมือนกันครับไม่เป็นท่าเข้ามาเหมือนกันครับ เดี๋ยวไปกินข้าวตอนเช้าผมขาสั่นเลยนะครับ มันตึงครับ นี่เป็นเส้นนะครับที่เป็นเส้นยิ่งเป็นเคสกระดูกนี่ยิ่งจะปวดนะครับ กระดูกเคลื่อนเนี่ยครับ กระดูกเคลื่อนสะโพกเคลื่อนนี่จะปวดมากถ้าเกิดเจออากาศเย็นๆแบบนี้นะครับ นี่คุณหมอยังไม่ทำการรักษานะครับอาจจะเป็นช่วงบ่าย เพราะอากาศมันเย็นนะครับ จับเส้นแล้วมันจะเจ็บนะครับ ให้ผู้ป่วยนอนรอกันนะครับสักพักนะครับ รอมันอุ่นกว่านี้นะครับมันจะอุ่นไหมนะเฮ้ย มองข้างนอกก็ลมครับโอ้
บอกเอาพัดลมป่ะเปิดพัดลมป่ะ
เปิดแอร์ก็ได้
มองไปข้างนอกนี่ลมพัดนะครับ
เปิดแอร์แล้วปรับแบบปรับให้มันร้อนเหมือนแอร์ฟอร์ดไม่มีอ่ะ
อ่า ปรับเป็นฮีทอ่ะ
เหมือน กับรถฟอร์ดอ่ะ
ปรับเป็นฮีทอ่ะนะ
เออปรับแอร์ร้อนอ่ะ
มันปรับได้เลยปรับอุณหภูมิขึ้น
อ่า
น่าจะได้นะแต่มันจะกินไฟไหมนะ
อย่าไปกินไฟ
มันกินไฟดิ
อีก
กินหน้าดูเลยอ่ะ
อืม
เอาสัก40ไหม
มันเหมือนกับรถเก๋งผมอะฟอร์ดไอ้ฟอร์ดเวต้ามันมีปรับให้มันอุ่นให้
อืม
ลองเปิดดู4ตัวพี่ธนง
มันร้อน
ปรับเป็นฮีทอ่ะ
ปรับสัก40องศา4ตัวเลย
ตรงไฟ
ก็ว่าแม่นผู้ใดทักไป หนูอ่านหนูก็ต้องอ่านให้ซาดิ มันเลย
ใครทักไป
มันเลยซา
อ๋อ
เลยเปิดเบิ่งซา
อืม ขอทักมาหาผม
เนี่ยเรา ก็เลยบ่ได้เบิ่ง
อืม
บ่สนใจไงนึกบ่ฮู้เนาะ
อืม
เลยวันพันปี
อืม
เอ๊ะอ่านให้ได้
พอแล่นแล่นแล่นเศร้าหนาว
ทักตามอากาศ จะไปเขียนที่ไปเขียนว่าโอนให้
วิ่ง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 จะได้หายหนาว
ใช่ นั่นแหม
นี่ไปอยู่เลยของเรา
เส้นซื่นแหม
เออ
ก็แล้วเอาไปใส่นี่ เอาเก็บไปตรงไหนก็ได้
เสียงว่าง
แบกไว้ก็ได้ถ้ามันนะ
บ่เข้าใจอีหยังใบละ อันใบประวัตินั่นแหม ไอเบียร์
ใบเซ็นยินยอม
มันบ่ได้ มันทายมาบ่
นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในวันนี้นะครับ
จากว่าอยู่ในห้องบ่ได้เอาไปแม่นบ่
พี่ไก่ก็เดินเล่นอยู่ข้างนอกนะครับ
มันมีแต่ข้างหน้า
โน่นอยู่ในครัวนะครับเสื้อสีดำๆเห็นแวบๆครับ
ยินยอมไม่มี
จะบอกนะว่าได้ไทยมาเพราะว่าหนูให้เส้นเขาให้เขาเส้นไปเหรอเด้อ
เออ
บ่มีเหรอเด้อ
เออ
โอเคหลายรถจอดรถไฟ
หวยอุดหูไว้ที่ไหน ผู้ใดบ่อยากได้ยินก็อุดหูไว้
เออ
สาย
เออ เนี่ยกูจะหายดิ
กันไม่ผมเศร้า
เออ
ผมสิตีผู้ช่วยผมเหนือผู้แรก ผมไม่บอกหาย
โอ้ย
นะพี่
แลนทันบ่
ใช่ไหม
แลนบ่ทันมันดอก
ถ้าเกิดผมหายไปเจอหน้าพี่ผมจะตีผู้ช่วยผมคนแรกอะ
คนแรกเลยเนี่ย
มีแลนทันเขาบ่นั่นน่ะ
ทายาผมว่าคั้นเอาคั้นเอาไหม
ใช่ไหม
เคลื่อนรถกระดูกผมเนี่ย
ช่วย
ใส่มันไปตักน้ำให้กินอยู่นี่
ใส่เพิ่นตักเข้าให้ไม่ได้ตักไก่ที่เพิ่นน่ะ
บ่
ไม่ได้กินข้าวอ่ะ
บ่ได้กินฮอดข้าว ดีแต่มีขนมว่ะ
ไอ้ดาวก็อยู่
วันนี้พี่ดาวไม่มานะ พี่ดาวว่าคนน้อยเลยไม่มานะครับ น่าจะเป็นเหตุผลนะครับ ว่าไม่ค่อยได้รับผู้ป่วยนะครับ ไม่ค่อยได้รับผู้ป่วยมานะครับ ก็จะรับอาการหนักจริงๆนะครับ ถึงจะเข้ามา หรือว่าอาการที่หนักจริงๆก็คือเอามาบรรเทาก่อนนะ ทำให้หายเจ็บหายปวดก่อนนะครับ แล้วค่อยมารักษากันต่อนะครับ แล้วก็อาการที่เบา รักษาวัน 2 วัน 3 วันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นบางกรณีนะครับที่รับเข้ามา เห็นพูดอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าคุณพ่อก็จะกลับบ้านแล้วนะครับ ก็คุณหมอก็จะหยุดนะครับ มันก็เลยแบบจะรับเข้ามามากๆก็ไม่ได้ครับ ถ้าพ่อกลับบ้านก็จะ มันจะเป็นการดองผู้ป่วยนะครับ ไม่เอาพี่ ไม่เอา ไม่เอา ไม่เป็นไรครับ นี่ครับ ก็ยังไงก็จะแจ้งกันอีกทีนะครับ ว่าหยุดวันไหนนะครับ ซึ่งผมเองก็ยังไม่รู้ว่าวันไหนนะครับ เราจะมาติดตามกันต่อนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม มาเจอกันคลิปหน้าครับ